วาระชีวิตคนเรา หมุนเวียนไปเหมือนน้ำไหลวน วาระชีวิตคนเรา หมุนเวียนไปเหมือนน้ำไหลวน มีฤดูกาลมีวาระของมันสำหรับเรื่องราวมนุษย์ทุกคน มีวาระเกิดแก่วาระจากไป วาระป่วยไข้วาระรักษา เกิดมาเป็นคนนี้ไม่พ้นลำบากมีวาระชื่นชมมีวาระเศร้าใจ ไม่ว่ามีชื่อเสียงชั้นปัญญาชนยากดีมีจนก็ไม่พ้นเช่นกัน วาระชีวิตคนเรา หมุนเวียนไปเหมือนน้ำไหลวน วาระชีวิตคนเรา หมุนเวียนไปเหมือนน้ำไหลวน คนปกติไม่ต้องการหาหมอแต่คนเจ็บนั้นที่เป็นคนต้องการ เจ็บป่วยร่างกายมีหมอรักษาเจ็บภายในใจนั้นไม่มีหมอรักษา มีทุกข์มากมายมีคนรักจากไป มีการอะไรมีวาระเฝ้าคอย มีการเวลาสำหรับชีวิตวนเวียนไปมาก็เหมือนวังน้ำบัวปอนวาระชีวิตคนเรา หมุนเวียนไปเหมือนน้ำไหลวน คนปกติไม่ต้องการหาหมอแต่คนเจ็บนั้นที่เป็นคนต้องการ เจ็บป่วยร่างกายมีหมอรักษาเจ็บภายในใจนั้นไม่มีหมอรักษา มีทุกข์มากมายมีคนรักจากไป มีการอะไรมีวาระเฝ้าคอย มีการเวลาสำหรับชีวิตวนเวียนไปมาก็เหมือนวังน้ำบัวปอนวาระชีวิตคนเรา หมุนเวียนไปเหมือนน้ำไหลวน วา ชีวิตคนเรา หมุนเวียนไปเหมือนน้ำไหลวน วาระชีวิตคนเรา หมุนเวียนไปเหมือนน้ำไหล วน
โอเคเยี่ยมสุดยอดพี่สุดยอดมากพี่อายุเท่าไหร่นะ
หกสิบสาม
หกสิบสามปีคุยกับแกแล้วก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยความคิดแกดีแล้วก็ไม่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 ใช่พูดถึงเรื่องเรื่องความคิดเนาะ จากเอ่อแกแต่งเพลงเองร้อยกว่าเพลง หกสิบสามปีชื่อพี่ชื่ออะไรครับ
นิคมพรหมรีแสง
พี่นิคม พี่นิคมแต่งเพลงเพื่อชีวิตมาเป็นคติสอนใจให้คนเราร้อยกว่าเพลง
พรหมรีแสง แต่ก็จำไม่ได้ทั้งหมดนะ
จำไม่ได้ทั้งหมดผมก็เลย
เพราะไม่ได้ทำ
ผมก็เลยมีแนวความคิดว่าเออความคิดแกกับคติคติสอนใจของแกเนี่ยน่าจะเผยแพร่ให้คนรุ่นหลังได้รู้ หรือคนบนโลกใบนี้ที่เป็นคนไทยหรืออะไรก็แล้วแต่ชวนแกลง YouTube อยู่